MrHotsia นะครับผมสั่งตำลาวหลวงพระบางหนึ่งครกนะครับโดยสาวหลวงพระบางครับ ดูวิธีการตำนะครับ เจ้ากำลังดีเจ้า ใส่อะไรมั่งครับมาดูวิธีการ พริก กระเทียม กำลังดีเจ้า
อ้าว คุณสั่งปลากับไก่ด้วยจ้ะ บ่
เออ จะไปห้องน้ำ เข้าหรอ จะไปย่างรอ เอามาแล้วแหละ
เนี่ยกับอัน
สีแดง ย่างรอนะ
อันเจ้าเอาแต่ไก่วะ
ค่อยจ่ายเงินแล้วค่อยถึงมาเอาแต่ว่า
เปิดน้ำให้ เปิดให้เนี่ยเปิดให้
บ่ค่อยจ่ายเงินก่อนค่อยจะไปย่างรอก่อน
ขอบใจ
จ้า อันนี้ใส่จานเลย
ค่อยบอกว่าพี่แก
我们的好了。
ใส่น้ำปูป่ะ ไม่มี ที่รถใส่ยัง นี่ครับและนี่คือหนุ่มหลวงพระบางสับไก่นี่นะ ก็ชื่อหยาง ชื่อหยางเจ้า หอน
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่
ข้างหน้าก็มีการขาย ปิ้งไก่นะครับร้านนี้ครับ อยู่ที่ น้ำตกหว่างสี หลวงพระบางประเทศลาวนะครับ
ไปขัวผักที่สั่งค่อย อันเดียว คงอยากเป็นเด็ก อ๋อมันเปียกไม่ใช่กับเปียกเปียกเนาะ
ไป
ไปช่วย อันนี้ของเรา
ใส่จานจ้ะ ไอ้ซี่แทนบ่มีน่ะ บ่ เฮ้ยมีดมีอันเดียวเนี่ย
这我们的吗？我
หน้าที่
ใส่น้ำปลาแดกแล้วบ่ เดี๋ยว ชิมจับเลยบ่
Oh.
สองอัน
กำลังดี
เอากินอยู่นี่เอา
ใส่ถุงเจ้า
อันนี้ก็หมุนเข้าไป
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ